อย่างที่แฟนกีฬาแม่นรู้ทราบกันไปว่า แชมป์รายการนี้ตกเป็นของมาร์ค เชลบี้ นักสอยคิวมือ 4 ของโลกจากอังกฤษ หลังจากรอบชิงชนะเลิศเอาชนะมาร์ติน กู มือ 36 ของโลกจากชาติเดียวกันไปได้อย่างเฉียดฉิว 9-8 เฟรม พร้อมกับกลายเป็นนักสอยคิวคนแรกที่คว้าแชมป์ศึก Snooker อาชีพโลกในฤดูกาลนี้ 2020-2021 ไปครอง การคว้าแชมป์รายการดังกล่าวของมาร์ค เชลบี้ ได้กระทบชิงเวิลด์ Snooker ทัวร์ต้องพิจารณาหานัก Snooker เพิ่มเติม เพื่อเข้าไปแข่งขันในรายการ champion of champion 2020 หรือศึกแชมป์เหนือแชมป์ ซึ่งจะดวลคิวกันในระหว่างวันที่ 28 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องนี้ ขอกล่าวถึงศึก champion of champion ซะก่อน ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่นำ 16 นักสอยคิวที่คว้าแชมป์ในรอบปีที่ผ่านมา มาประชันเพลงคิวกัน โดยผู้ที่คว้าแชมป์นอกจากจะคว้าเงินรางวัลก้อนโต 150,000 ปอนด์ หรือประมาณ 6,200,000 บาทแล้ว ยังจะได้รับการเชิดชูและยกย่องให้เป็นแชมป์เหนือแชมป์ตามรายชื่อรายการอีกด้วย champion of champion แม้จะไม่ใช่รายการระดับ World Ranking ที่มีผลต่อคะแนนสะสมอันดับโลก ทว่านักสอยคิวแต่ละคนต่างฟาดฟันและเฉือดเฉือนกันอย่างเต็มที่ ชนิดไม่มีใครยอมใคร เพื่อชิงความเป็นเจ้าของเงินรางวัล 150,000 ปอนด์นั่นเอง แถมผู้ที่คว้าแชมป์ยังจะได้สิทธิ์ป้องกันแชมป์ศึก champion of champion ในครั้งถัดไปอีกต่างหาก หากยังจำกันได้ศึกแชมป์เหนือแชมป์รอบชิงชนะเลิศเมื่อปีที่แล้ว นิว โรเบิร์ตสันกับจัด ทรัมป์ต่างสู้กันมันดุเดือด เกมพลิกไปพลิกมาจนสุดท้ายนิว โรเบิร์ตสันคว้าแชมป์ไปครองด้วยชัยชนะ 10-9 เฟรม ซึ่งแมตช์นี้ได้รับการยกย่องจากกูรูคิวโลกหลายคนให้เป็นแมตช์ที่คลาสสิกที่สุดประจำปี 2019 ถ้าได้ชมคลิปแล้วอย่าลืมฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ